เจ็ด
ดูแย่งน้องเล่นหมดเลยอ่ะเอามาเล่นมาเล่นมา น้องกินเหรอ อะไรอะไรดูดูดู
อ้าวไม่ให้โฟกัสเล่นแล้วเหรอ
โฟกัสเล่นดิโฟกัสเล่นดิ หนึ่ง
ดูก่อนว่าอะไร
แรงแรง
แปด
แรง
เหลืออีก แบบเก้าเก้าเก้า
เก้าแล้วก็แปด
เก้าเก้า แปดก็อะไรสิบ
เนาะ
เก้าอะไร
ป๊าป๊าอะไรอ่ะป๊าป๊าซ่อมป๊าป๊าดูวิดีโอดูหนัง ดูหนังดูหนัง ดูหนัง
หนึ่งข้ออะไรสิบเอ็ด สิบเอ็ด
ดูด้วยนี่นี่ออกแล้วออกแล้วออกแล้วหนังออกแล้วกระโดดกระโดด มองกล้องมองกล้องมองกล้อง ยิ้มหวาน ชื่ออะไรชื่อจริงอะไรบอกหน่อยชื่ออะไร
หนึ่งแสนนัด
ชื่อ
อะไรนะ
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 อืม
ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
เป็นมัน
มาแล้วเธอมาแล้ว
มัน มันคอมพิวเตอร์นะ
หืม
เราไปโรงเรียน
ใครของใครไปโรงเรียน
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
โอ้
หก เจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบสิบแล้วอะไรต่อ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดแล้วอะไรต่อ
สิบสอง
สิบสามสิบยี่สิบแล้วอะไรต่อ
สิบเอ็ด
นับถอยหลังดิสิบเอ็ดแล้วอะไรต่อ สิบเอ็ดถอยหลังคืออะไร
สิบสอง สิบ
เก้า
สิบ
ลงไหมเนี่ยวันนี้จะลงไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไม่กลัวจะลง
ไม่ลง
ไม่ลง เพราะมันเป็น
ใครมา
ให้ลองอันนี้เดี๋ยว
มันที่มันเต็มตรงนี้ที่เต็ม เร็ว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  ถอดออกเลย เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย นมไม่นม